สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดี บ่ายๆวันเสาร์ นะครับ สวัสดีท่านที่มีแผนที่กำลังจะมองหารถไว้ใช้งานนะครับ รถสวยๆเดิมๆวันนี้ผมมี ร้านรถไถสวยสูงเนินโคราชนะครับ รถคัดสภาพเดิมๆเท่านั้นนะครับ ผมมีรถมานำเสนอคันหนึ่งนะครับ50แรง รถคันนี้นะครับ จดทะเบียนปีเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ มี <coughs> จดทะเบียนพฤศจิกานะครับ65พฤศจิกา65ก็จะเป็น66แล้วนะครับ แต่นะครับ อย่าไปสนใจนะครับ ชั่วโมงหรือว่า ปีพศนะครับ อย่าไปสนใจมากเป็นเมนหลักนะครับ ดูพฤติกรรมการใช้งานนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับ มันไม่ได้เหมือนไอ้รถเก๋งรถปิกอัพนะครับ รถพวกเนี้ยเขาไม่ได้วิ่งกันทุกวี่ทุกวันนะครับ บางท่านไปเจอรถที่เก่าเก็บนะครับ คือเอาไปไม่ค่อยได้ใช้เป็นรถ <coughs> รักษาดีนะครับ5 ปี 10 ปีก็สภาพดีกว่ารถ2 ปีก็เยอะนะครับ บางท่านไปเจอรถซื้อไปให้ลูกน้องใช้นะครับ อย่างเงี้ยผมเคยเจอซื้อไปให้ลูกน้องใช้ ผัดกันขับลุยเป็นรถสวนรถฟาร์มรถอะไรรถบริษัทก่อสร้างนะครับ ไปเกต ไปขุดดินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นก็จะโทรมนิดหนึ่ง อันนี้ 50 แรง SP นะครับ มันจะมีอยู่2คันนะครับ จอดคู่กันเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึง อะไรหา 50 SP สวยๆเดิมๆอยู่ก็ลองมาดูกันนะครับ มาก่อนก็เลือกก่อน ไอตัวนี้ยางโอตานินะครับ ปีเดียวกันนะครับ ไอตัวนี้ดันลบ นะครับ น่าจะมีอยู่2ค่ายเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ที่ติดรถมา ตัวนี้นะครับเป็น L501 L550 SP นะครับ เป็นรถใช้งานหลักร้อยนะครับ ชั่วโมงน้อยมาก 500 600 700นะครับ ของผมจะอยู่ประมาณนี้ ชั่วโมงไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ ดูสภาพเอา ชั่วโมง ดูเป็นองค์ประกอบได้นะครับ แต่อย่าไปสนใจมาก รถที่นี่ชั่วโมง <coughs> แท้นะครับ ไม่ได้ปรับไม่ได้แต่ง รถคันนี้เป็นรถภูเขานะครับ เรียนอย่างนี้มาจากจังหวัดตากนะครับ มาจากจังหวัดตาก รถไม่ได้ลงน้ำนะครับ รถไม่ได้แช่ขี้โคลนใช้คำนี้ดีกว่า เป็นรถ <coughs> ใช้งานอยู่ ตีนเขา รถตีนเขาแห้งๆนะครับ ดูเนื้อตัวกัน นะครับ รถเดิมๆเป็นไงผมจะให้ดู เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถตัวนี้นะครับเป็นรถรหัส <coughs> ป้ายบริษัทที่เขาออกก็ยังอยู่ครับมีท่อไอเสียมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีมายังไงผมก็ขายอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้รื้อไม่ได้ถอด รถที่นี่เป็นรถขายเดิมๆนะครับไม่ได้รถอันไหนที่ต้องถอดต้องซ่อมต้องรื้อนี่ผมจะไม่เอาเข้ามานะครับ พอดีผมจบช่างกลเกษตรสายตรงนะครับ ผมจบทางด้านของเครื่องกลมานะผมเรียนปวช ปวสช่างกลเกษตรนะครับท่านใด จบค่ายเดียวกันก็ทักทายกันมาได้นะครับรุ่นพี่รุ่นน้อง ฟาร์มแทรกเตอร์อะไรพวกนี้ ขับรถไถตั้งแต่สมัยเรียนอายุ 20 นะครับ <coughs> ชอบรถไถนะครับก็คัดสรรมาขายกันนะครับ L5018 ตัวนี้เอาถุงยางครอบฟิวมาด้วยนะครับ เจ้าของรักษาดีกลัวน้ำเข้าฟิวนะครับแต่ละคนก็ ทำ แต่ละสูตรแต่ละเคล็ดลับก็ต่างกันนะครับไม่ว่ากัน จะมีรอยถลอกอยู่ใต้เบาะนิดนึงนะครับ น่าจะเอาไว้วาง ของวางอะไรเงี้ยนะครับทุกคันเขาก็จะวางแบบนี้นะครับ L5018 ตัวเนี้ยนะครับก็ใช้ใบมีด1เมตร86นะครับใบมีดจะใหญ่กว่า47แรงนิดนึงนะครับ หน้ากากหน้ามีพร้อม <coughs> มาดูด้านนี้กันพอดีมันจะแคบๆนิดนึงนะครับ ผมพาแทรกเข้าไปดู สวยๆใสๆนะครับคัดสภาพมา ผมคัดสภาพมาขายอย่างเดียวนะครับไม่ได้ รื้อไม่ได้ซ่อมขายนะครับสวยไม่สวยดีไม่ดีมาดูมาชมกัน standard แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางทีผมว่าสวยพี่น้องอาจจะว่าไม่สวยนะครับของมือสอง ของมือสองไม่มีถูกไม่มีแพงนะครับแล้วแต่สภาพ เรียนแบบนี้นะครับ รุ่นเดียวกันเนี่ยบางทีเขา ราคาถูกกว่าเป็นแสนก็มีนะครับสภาพ เราซื้อรถเราจะเอาสภาพหรือเราจะเอาราคาถูกก็ต้องเวทดูนะครับแล้วแต่ชอบนะครับอันนี้บังคับกันไม่ได้ มา พูด เขาเรียกพูดทั่วๆไปนะครับเฉยๆ555,000 บาทนะครับแจ้งราคาก่อนเลยอุปกรณ์หน้าหลัง ท่านใดอยากได้โรตารี่ด้วยก็คุยกันได้นะครับ ถ้า โรตารี่เป็นเซ็ตเนี่ย ผมจะคิดราคาพิเศษให้นะครับแต่ถ้าหน้าหลังสองอย่างเดี๋ยวผมพาไปดูผานเขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยางหน้านะครับยางหน้า เหลือประมาณ 70% นะครับ ยางหลังนี่เยอะหน่อยนะครับ ยางหลังก็ 80-90 นี่รถภูเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เขาเรียกรถภูเขา อ่ะเดี๋ยวผมตัดภาพไปพาไปดูผานนะครับ นี่นะครับผานเขาจะเป็นตัวนี้มากับรถเขาเลย อุปกรณ์มายังไงผมขายอย่างนั้นนะครับเรียนแบบนี้ผมจะเขียนไว้เลย ผมจะเขียนไว้คันไหนของคันไหนของคันไหนนะครับผมยังไม่สับกันไม่อะไรไม่ใช่ว่าใครมาก่อนเอาแต่อันใหม่ไปหมด นะครับ เลือกไม่ได้นะครับที่นี่ ติดอันไหนมาให้อย่างนั้นนะครับอุปกรณ์ผมเยอะนะครับมีแต่สวยๆ แต่ว่านะครับเผื่อท่านใดอยากได้ผานบุกเบิกอย่างเงี้ยได้นะครับ เปลี่ยนกันได้ที่มูลค่าเท่าๆกัน มูลค่าเท่าๆกันเนี่ยผมให้เปลี่ยนนะครับ รุ่นเดียวกันมูลค่า สภาพพอๆกันนี่เปลี่ยนได้เพราะหน้างานแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ยังรอเนื้อคู่อยู่นะครับ บางท่านใช้ผาน4นะครับบางท่านใช้ผาน5นะครับผานพวนหรือผานบุกเบิกนะครับเลือกได้ของผมจะมี โรตารี่ของเขานี่ ตรงรุ่นเขานี่นะครับสวยๆดูสภาพโรตารี่ ในตัวนี้เบิกห้างเนี่ยรู้สึกจะ 68,000 นะครับแพงอยู่ โรตารี่มีนะครับ สวยๆเลย รถสวยนี่อุปกรณ์ต้องสวยด้วยนะครับเรียนแบบนี้ นะครับ ท่านใดหากี่แรงอยู่ก็ลองมาดูกัน รถสวยอุปกรณ์ต้องสวยด้วยนะครับไม่ใช่ว่า รถสวยอุปกรณ์ขี้เลนี่ก็ โดนสับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ L50 ตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ4สูบนะครับตัวนี้พิมพ์นิยมเลยใช้กันเยอะนะครับ8 เกียร์เดินหน้า8 เกียร์ถอยหลังนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ เรียลไทม์นะครับสามารถเลือกได้ว่าจะ เข้าตอนไหนปลดตอนไหนนะครับขับเคลื่อน4ล้อไม่แนะนำให้เข้านะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับ ไถหรือดันค่อยเข้านะครับอยู่ในไร่ในนาค่อยเข้า วิ่งธรรมดาไม่ต้องไปเข้ามันนะครับ เดี๋ยวจะพังหมด ผมเห็นบางท่านวิ่งบนถนนลาดยางก็เข้านะครับเสียงดังลั่น รถคันนี้เขาดูแลรักษาค่อนข้างดีนะครับ เอาถุงยางมาครอบฟิวไว้ คนถ้าไม่ละเอียดจะไม่ทำแบบนี้นะครับเจ้าของเก่าดูแลดี ตัวนี้ถ้าเบิกห้างใหม่เนี่ย เบิกห้างใหม่นี่เกือบ800,000นะครับตีไป800,000ก็แล้วกันนะครับมีหน้ากากมีท่อผานหน้าผานหลังนะครับ2อย่างนะครับยังไม่ได้โรตารี่ อุปกรณ์เขาเนี่ยอย่างละ 50,000นะครับโดยประมาณ 50,000 60,000นะครับ3อย่างก็ประมาณ 150,000ตีกลมๆนะครับ บวกลบนิดหน่อย ท่านใดหาอยู่ก็ลองมาดูกันนะครับ 50 แรงผมมีเลือกสองคันนะครับ 50 มีสี่คันนะครับ โทษทีเป็น SP 2นะครับ เป็น DT 2นะครับ เมื่อวานนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องปักธงชัยนะครับ อำเภอปักธงชัยมาสนับสนุน 40 แรงกันไปนะครับ ก็ FC ดูมานานนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอ่ะวันนี้ขออนุญาตประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอบพระคุณครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ขอบพระคุณครับ